สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนายกสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณการ
ก็วันนี้นะคะกันจากชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ กันก็มา ขอขอบคุณกับงานวันที่10เนาะที่เราประสบ
ใช่ที่ให้การต้อนรับอย่างท่วมท้น
ความสำเร็จไปได้ด้วยดี
ครับ
อาจจะมีอุปสรรคบ้าง
ครับ
ก็นิดๆหน่อยๆ
ใช่คือต้องบอกว่าจำนวนพระและแฟนคลับเยอะมากคือ
เยอะมาก เยอะมากต้อนรับไม่ถูกเลยไม่รู้ใครเป็นไง
ใช่
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ
ครับ ใช่
จากนี้เราก็ จะไปเจอกันอีกทีก็น่าจะประมาณ
ครับ
3-4 เดือน
ใช่ขอเวลานิดนึงเพราะว่าเราจะต้องปรับปรุงระบบด้วยแล้วก็
ขอเวลานิดนึง ใช่ ค่ะใช่ใช่
การทำใบเซอร์กว่าจะส่งครบกว่าจะอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
งานไม่ใช่ง่ายคือเป็นงานพระเยอะมาก
พระเยอะพระเยอะกันยังรวบรวมข้อมูลไม่เสร็จเลยเนี่ย
พระเยอะ ใช่ต้องแต่คือเราก็เลยบอกว่ารีบมาทำคลิปขอบคุณกันก่อน
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ภายในงานเนี่ยอาจจะมีผิดเวลาไปบ้างนิดนึง
นิดนิดหน่อยไม่
ใช่
น่าจะเกิดผลอะไรจะราช้าเพราะว่า
คือล่าช้าไปนิดนึงเนื่องจากมันเยอะจริงๆ
จริงๆแล้วพระเยอะจริง
ครับ
รอบนี้ไม่เคยคิดว่าจะประสบความสำเร็จมากขนาดนี้แต่ผลตอบรับออกมาดีมาก
ใช่ก็คือถือว่า <laughs> ใช่แล้วก็ FC ทุกท่านก็คืออย่างที่บอกหลังจากที่ไม่ได้พบปะกันนาน
ใช่ค่ะใช่
ทุกท่านก็น่ารักเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่
มีความผูกพัน <laughs> ใช่
อาหารการกินพร้อมแต่อาจจะขาดตกบกพร่องบ้างนะคะก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เลยมาทำคลิปว่า
ใช่
เรามาขอบคุณแล้วก็ขออภัยหากมีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องภายในงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยขอโทษด้วยนะคะถ้ามีอะไรเนี่ยติชมมาได้ที่กันนะคะหรือช่อง
ครับ ครับ
YouTube ของเรา
ใช่
การอนุรักษ์นะคะแล้วก็ในส่วนของ Facebook ก็จะเป็นชาลีสาคร
ครับเรื่อง
ก็ในส่วนของอนุรักษ์เราเลย
ใช่ ครับแล้วก็
มีปัญหาอะไรติดต่อกับกันได้นายกได้นะคะยังติดต่อยังอยู่
ได้โดยตรง ครับ หรืออยากจะนำเสนออะไรเกี่ยวกับสิ่งดีๆในวงการอยากให้ทำอะไร
ในช่องนี้ตลอดได้ ค่ะ ได้ค่ะก็แจ้งมาได้นี่เราก็จะทำให้แล้วก็เราก็จะปรับปรุงตามความเหมาะสมนะคะ
แจ้งมาได้เลยครับ ใช่ ใช่คือถ้าเป็นในทางที่ดีเนี่ยเรายินดีทำ
ใช่ เราทำให้
นะครับ
ค่ะอาจจะเสร็จจากงานแล้วอาจจะเกิดปัญหาบ้างในงานเกิดปัญหาบ้างมันก็
เรายินดีทำ ใช่ ครับ
ลูกค้าเยอะสมาชิกเยอะขลุกขลักบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ใช่แต่อยากให้แนะนำมาโดยตรงมากกว่าเพราะว่า
ค่ะใช่ใช่
เราจะได้รู้ถึงปัญหาที่แท้จริงถ้าเกิดบางทีไปพูดกันเองปากต่อปากกว่าจะมาถึงเราเนี่ย
มันก็
เรื่องมันเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
<laughs> ฤาษีแปลงสารไปเรื่อยแล้วกว่าจะมาถึงเรามันกลายเป็นไปแก้ไม่ถูกจุด
ก็ใช่มันก็ ใช่เดี๋ยวเราจะจากเนี้ยก็อีก 4 เดือน3
ครับ
เดือนถึง4 เดือนเลยแล้วเจอกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้นะคะให้กันรับฟังทุกปัญหา
ครับผม ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทางชมรมก็น้อมรับ การผิดพลาดในครั้งนี้และก็ต้องขอขอบคุณกับสมาชิกทุกท่านที่ยังให้ความไว้วางใจกับทางชมรมเรา
ครับ ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็อาจจะเป็นนานที่เราเจอกัน
อืม ใช่
หลายหลายท่านก็รอนาน
ครับ รอนานก็มากันแบบ
รอนานรอนานเราก็
ใช่ท่วมท้น
อาจจะแบบ ท่วมท้น ฉุกละหุกนิดหน่อยแต่เราก็รับได้เต็มที่
<laughs> ใช่คือเราคิดว่ามันจะไม่ถึงขนาดนี้
ใช่ค่ะจริงๆเราไม่คิด
แล้วหลังจากที่มัน ทั้งสภาพเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยแล้วก็ภาวะ
ใช่ หลายๆอย่าง
สังคม แต่ก็มากันเยอะ
แล้วก็ อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจแต่พอช่วงสายๆอากาศเป็นใจในการดีใจมากเลย
<laughs> ใช่ ครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่มาจากทางไกลทั้งนั่งเครื่องมาอะไรมาอันนี้คือความประทับใจ
ใช่ ใช่ มา เจาะจงมาหาเราโดยตรงเนี่ยเราโอ้โหเราดีใจมากเลยนะคะ
ใช่ <laughs> ครับ คือเราได้ยินเดินเข้ามาถึงคำแรกที่พูดเลยคือคนนี้นะผมคือคนนี้มาจากที่นี่
ใช่มาจากที่นี่เลย
โอ้โหความประทับใจเราหายเหนื่อยเนาะ
จากโอ้โหแบบมาจากหลายๆจังหวัดมารวมกันที่เดียวเนี่ยเราหายเหนื่อยมาก
ครับ หายเหนื่อยแล้วเห็นท่านส่งพระก็คือโอเคพระเนี่ยคือเป็นมาตรฐานตามท้องที่ที่เล่นอยู่แต่เขาก็บอกว่าถูกปิดบ้างอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ มันก็แล้วแต่
<laughs> คือใช่
คนเอาอย่างนี้ดีกว่า
คืออย่างบางคนเขาถืออยู่เขารู้ว่าของเขาแท้อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปให้ใครปิดกั้นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เราไประบุ ใช่ใช่ ใช่ จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสายตา
<laughs> ใช่ถูก
เนาะ
ใช่
พระมันก็ขึ้นอยู่กับสายตาแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ถ้ายังไงก็ทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกไม่นานเราคงได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่และ
หรือไม่ก็ต้องรอดูตามสถานการณ์ถ้าสถานการณ์โอเคให้เราจัดได้ให้
<laughs> ตามสถานการณ์ ใช่
เราร่วมงานกันได้เราก็จะทำแต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเราก็ข้ามไปอีกปีหนึ่งเนาะ
ใช่ส่วน ใช่คืออย่างที่ผมเหมือนเดิมว่าผมรับปากทุกท่านไว้ว่าจะจัดถ้วยมหากุศล
ใช่ค่ะ
ปีละ1หนถ้ามีโอกาส
อือฮึ
แต่ต้องวงเล็บแล้วนะปัจจุบันว่าเพราะว่าเราเลื่อนมา2
ใช่
ปีแล้ว
ใช่ใช่
ต้องใช้คำว่าถ้ามีโอกาสหมายถึงถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ยผมรับปากอยู่แล้ว
เราก็จะร่วมงานกันจับถ้วยมหากุศลอันนี้แน่นอน
ใช่ถูกคือคุณกันก็ทำระบบอยู่แล้วเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ก็คือจะจัดปีละหนเป็นเหมือนที่เคยผ่านมาแต่ 2 ปีหลังเนี่ยเลื่อน
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็ต้องขอดูตามสถานการณ์ถ้าสถานการณ์เปิดเต็มที่จริงๆเราจัดแน่นอน
ใช่ ปกติเมื่อไหร่จัดเลยครับ ผมจะจัดให้เหมือนเดิมแต่อาจจะเป็นปีละ2 หนสักปีหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติประวัติเนาะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอฟังข่าวจากชมรมอนุรักษ์เรานะคะก็ร่วมกับจิตลังคนาง
<laughs> ได้ครับ ครับผมใช่แต่อย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าห่วงใยเรื่องข่าวลือ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าบางทีเนี่ยงานใหญ่ๆผมเห็นจากหลายๆงานก็จะหลังงานที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะมีข่าวลือ
ใช่ก็โดนบ้างกระแทกบ้างตามคลื่นนะคะไม่เป็นไรเพราะว่าเราหนักแน่นพอ
ใช่ ใช่ตามคือ ใช่แต่อย่างที่บอก
ชมรม คือชมรมของเรามีมาตรฐานในการทำงาน
ครับ ใช่
อาจจะผิดพลาดบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะแยะมากมาย
ถูกต้อง
รับได้
ครับเพราะว่าผมเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านส่วนตัวของผมเองเนี่ยบางทีมีข่าวไปแชร์ข่าวคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยตรงนี้ผมห่วงใย
อือฮึ ใช่ค่ะ
คือเรารู้ไม่จริงเราอย่าเพิ่งไปแชร์เราอย่าเพิ่งเอาตัวเราเข้าไปเกี่ยว
แล้วเราพูดไปใช่ใช่ อันเนี้ย
อย่าไปโมโหร่วม <laughs> เพราะว่าพอเขาฟ้องใช่ทีนี้พอเราไม่รู้จักเขาด้วยเนี่ยเราไปอ่านไปรับข้อมูลที่เขา
<laughs> อาจจะมีบ้างอารมณ์นิดๆอะไรเงี้ย
สร้างขึ้นมาเพื่อปลุกปั่น
<laughs> สร้างขึ้นมาใช่
แล้วไปเผลอไปกดแชร์
อาจจะโดนคลื่นบ้างเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเรายังไม่สะเทือนฐานเราแน่นพอที่จะรับเรื่องพวกนี้นะคะแต่ถ้ายังไงก็ใช่
<laughs> ใช่ ใช่ ครับ <laughs> ใช่แต่เผลอไปกดแชร์ปุ๊บงานเข้าตัวเองคราวนี้เขาฟ้องมาเดือดร้อนกันหมด
ใช่ค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยถามมาทางเราได้นะคะทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เรากันรอรับโทรศัพท์ทุกวันแล้วก็หรือไม่ก็สอบถามไปทางนายกก็ได้นะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องเรา
ใช่ ครับ <laughs> ใช่ ครับ ถูกต้อง
รับทุกปัญหา
รับทุกปัญหาใช่คือและอยากจะให้เราทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อวงการ
ใช่ค่ะ ใช
ไม่เกี่ยวกั่บงานประกวดก็ได้นะครับอย่างเช่นอยากให้เปิดเผย
ใช่ค่ะ
ความรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยพระอะไรเนื้ออะไร
ใช่ เราก็ทำให้ท่านได้เสมอนะคะใช่
ใช่ครับคือด้วยความยินดีอยู่แล้วถ้าเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราทำ
คลิปนี้ก็ขอจบในแค่นี้นะคะและถ้ายังไงเราเจอกันใหม่ก็จะแจ้งไปทาง
ครับ
Facebook ให้ทราบนะคะแล้วก็ทาง
ครับ
YouTube ช่องการอนุรักษ์
ครับขอบคุณมากๆนะ
กันจะลงเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ